สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับช่อง มาดามหลีดอีกได้อพี่น้อง มื้อนี้มากิน ข้าวปุ่น ซาวน้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง ขนมจีน ซาวน้ำปลาร้า กับบักมะละขี้นกบักแตงหน่วยหนึ่ง มื้อนี้อัน บ่ได้ออกข้างนอกพี่น้อง กินขนมจีน มาเด้อมาเด้อ อืม แซ่บอยู่พี่น้อง ใส่กระถินนำ ต้นหอมก็บ่มีบ่ได้ใส่ใส่แต่หัวหอม แซ่บ ชอบน้ำปลาร้าที่สุดนี่แหละพี่น้อง เช้าใส่แต่น้ำปลาแดก เฮ็ดกินคือบ้านเฮานี่พี่น้อง มีหยังก็ใส่อันนั้นแซ่บดี มื้อนี้บ่มีตลาดนัดพี่น้องตลาดนัดน่ะมื้ออื่น ไม่ได้ไปซื้อของ อันนี้แหนมผสม สมผักกายแบบนั้นล่ะ ส้มหอมเปรี้ยวมันเปรี้ยวเลยพี่น้อง มันเปรี้ยวแห้ง มันเป็นเงียบๆร้านมาอยู่ แม่เขาเอาไปนอนนั่เหมือนนี้พี่น้อง เปรี้ยว แหนม แหนมปลากายเปรี้ยวอย่างแรงพี่น้อง แซ่บ เจ้าน้ำปลาแดกซื่อๆน้ำปลาแดก แล้วก็ชูรสมะนาว พริกผง ใช้กินง่ายๆพี่น้อง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ ไม่หยังแบบกินง่ายๆ แซ่บอยู่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ บ่เฮ็ดเผ็ดแห้งมั้ง กินเผ็ดบ่ได้ กินได้อยู่แต่ว่าสิเผ็ดคักๆบ่ได้พี่น้อง รู้รู้ตนสภาพของเจ้าของ รู้ตัวร่างกายของเจ้าของ เลยกินแบบ ธรรมดา ธรรมดากับเผ็ดอยู่แหละเนาะพี่น้องเนาะมันต้องเอาเผ็ดแห้งดอกมัน แต่แต่เพิ่มผู้มาก มันบ่มักเผ็ดจังได แซ่บพี่น้องละอืมใจแต่น้ำปลาแดกซื่อก็แซ่บ แต่ละนัดบ่มีมื้อนี้ เออ ซุปเปอร์ชิปก็มีแต่ว่า ของมันบ่ค่อยสดจ้ะพี่น้อง เลยบ่ซื้อมา ของมันบ่สด เป็น เป็นกุ้งเป็นหยังน่ะมันบ่สดมันหัวขาดไปแล้ว ต้องไปซื้อตลาดนัด เขาจั่งเอามาสดสด บางมื้อไปก็เจอสด แต่ว่าอันนี้บ่มี เพราะว่ามันสิสิ้นเดือนแล้วพี่น้องเขาก็ สิล้างสต็อกของ เขาบ่อยากเอามาตุนเยอะ มันสิสิ้นเดือนแล้ว ก็สิ้นเดือนใหม่เขาก็เริ่มต้นใหม่มันก็จั่ง ของสดเข้ามาหลาย อืม ใช้วางคำตอบ โอ้ยเผ็ด ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยช่องมาดามหลีดด้วยพี่น้อง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้องเออมีหยังก็กินอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเด้ออย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้อง ตามมัน มีตามเกิดเลยเนาะพี่น้องเนาะมีหยังก็กินอันนั้นไอ้เศรษฐกิจแบบนี้เนาะพี่น้อง ไปกินหรูหรามันก็ บ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อกินดีมื้อกินบ่ดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่เราไปค้าขายขายของเราก็ยัง มื้อ ขายดีขายบ่ดีเนาะพี่น้องมื้อใดเราขายดีเราก็ ธรรมดามื้อใดบ่ขายดีเราก็ตามสถานภาพน่ะเนาะพี่น้องเนาะ คือของกินนี่แหละมื้อกินดีก็กินดีมื้อบ่กินดีก็ บ่กินดี มันสิกินดีซุมื้อมันก็บ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อ ตามมัน อัตภาพเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามหลีดเด้อพี่น้อง กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดกับคลิป ใหม่ๆคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสิได้เบิ่งเป็นคนแรกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า กินนั่น ตำบักหุ่งกับหลานกันกินคนเดียวหลานบ่อยู่พี่น้องก็เลยเป็นทรงเงียบๆคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าไปเลยจ้าสวัสดีจ้า พี่น้องอยู่ผู้เดียว ไปแล้วจ้า